บทที่ห้านะครับ หลักสูตรจิตสำนึกด้านคุณภาพ คุณภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญกับทุกองค์กรนะครับ ไม่ว่าเราจะซื้อสินค้าอะไรมาเนี่ยนะครับ ถ้าเราทำงานไม่ได้คุณภาพ มันจะเป็นต้นทุนตัวหนึ่งนะครับ อย่างที่ตั้งแต่บทที่หนึ่งที่อาจารย์บอกนะครับ กำไรเกิดจากรายได้ด้วยต้นทุนถูกไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณภาพเราไม่ได้ต้นทุนเราจะสูงไปด้วย ถ้างานออกมาแล้วเป็นงานเสียแน่นอนครับ เราต้องเสียค่าแรงเพิ่มขึ้น ต้องไป rework งาน งาน เอ็น จี เสียค่าวัตถุดิบ เสียค่าพลังงานนะครับ ของเสียที่ขายไม่ได้นะครับ เสียโอกาส ขาดความน่าเชื่อถือสุดท้ายมันจะขาดทุนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องคุณภาพเนี่ยนะครับ มันก็เลยต้องมีการใส่ใจเป็นพิเศษนะครับ หลักสูตรด้านจิตสำนึกคุณภาพเนี่ยเป็นหลักสูตรที่องค์กรควรจะใส่เข้าไปกับพนักงาน ให้เกิดการตระหนักนะครับ เพราะว่าต้นทุนที่เกิดความเสียไม่น่าเสีย เช่นของเสียในการผลิตนะครับ สินค้าเก็บไว้จนเสื่อมสภาพ ใช้วัสดุสิ้นเปลืองเกินไป ของทำเสร็จแล้วเป็นของดี แต่ระหว่างส่งไปให้ลูกค้าเกิดความเสียหายนะครับ เพราะไม่มีความใส่ใจ การวางแผนที่ผิดพลาดนะครับ พวกนี้จะเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพทั้งหมดเลย ซึ่งหลักสูตรจิตสำนึกคุณภาพเนี่ยนะครับ เราต้องสร้างความตระหนักให้กับพนักงานนะครับ เช่น ยกตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวอาจารย์เปิดรูปให้ดูนะ รูปนี้ สมมุติเราผลิตสินค้าส่งลูกค้า เห็นความผิดพลาดไหมครับ ตัวอักษร เขียนซ้ายนะครับ สัญลักษณ์หันขวา ตัวอักษรบอกขวา สัญลักษณ์หันซ้าย เห็นไหมครับ ความไม่ใส่ใจเรื่องคุณภาพ แล้วส่งถึงมือลูกค้าเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ หมายถึงชื่อเสียงองค์กร ถูกไหมครับ ดูนี่ครับ back to school ควรจะเป็นอะไรครับ ดินสอปากกาไม้บรรทัดถูกไหมครับ เป็นมีดนักเรียนไปฆ่ากันหรือเปล่าครับ ความผิดพลาดแค่นี้ครับ เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องง่ายๆ หรือบริษัทนี้ครับ เป็นบริษัทผลิตเชือกปีนเขา พนักงานแผนกสกรีน สกรีนตัวหนังสือเพิ่มมาตัวเดียวครับ เพิ่มคำว่า not ไม่เหมาะสำหรับการปีนเขา ขายไม่ออกเลยนะครับ เรื่องคุณภาพเรื่องสำคัญ ดูเสื้อตัวนี้ครับ ไม่ใช่ดีไซน์ใหม่นะครับ แต่เกิดจากเรื่องของการควบคุมคุณภาพไม่ดีนะครับ ส่งไปถึงมือลูกค้านะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพสำคัญ ถ้าลูกค้าหนึ่งคนเนี่ยเขาจะเลือกสินค้าไปใช้บริการเขาเนี่ยนะครับ เขาเลือกจากอะไรครับ เอาตัวเราง่ายๆ สินค้าต้องไม่ชำรุดครับ ตามงบประมาณเขาไหม มีมาตรฐานอะไรบ้างนะครับ หาซื้อง่ายไหมนะครับ ใช้งานสะดวกหรือเปล่านะครับ มีการรับประกันไหมนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าคุณภาพเบื้องต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถ้าส่งสินค้าชำรุด ส่งสินค้าไม่ได้คุณภาพนะครับ แน่นอนครับ มันเป็นต้นทุนไม่พอ ความพึงพอใจลูกค้าต่ำ จะไม่มีใครมาซื้อเราต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องคุณภาพจึงมีความสำคัญ คุณภาพเป็นต้นทุนครับ บ่งบอกถึงความเป็นเจ้าของของคนผลิตงานนั้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้เราต้องใส่ใจครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องจิตสำนึกคุณภาพครับ มีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ จิตสำนึกเนี่ยหรือความตระหนักนะครับ มันก็คือเรื่อง awareness นะครับ คือการตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้น และตัดสินใจในทางที่ถูกต้องนะครับ จิตสำนึกคุณภาพก็คือพนักงานเราเนี่ยนะครับ เจองานที่มีปัญหา เจองานที่ระหว่างทำงานอยู่เนี่ยเขาใส่ใจเรื่องคุณภาพมากไหมนะครับ จิตสำนึกเนี่ยมันจะถูกเอามาใช้เสมอตอนเราเจอปัญหานะครับ อาจารย์ถามว่าสมมติเวลาสิ้นเดือนเนี่ยเราเงินไม่พอใช้เราทำไงครับ ให้เวลาคิดสามวินาที มีอะไรบ้างครับ ไปยืมเพื่อน ขอพ่อขอแม่ กดบัตรเครดิตเพิ่ม ถูกไหมนะครับ หรือหาอะไรไม่ได้เลยไปปล้นเขาเลยถูกไหมนะครับ นี่เขาเรียกว่าจิตสำนึกครับ สิ่งที่เราตอบมาครั้งแรกเขาเรียกจิตสำนึกนะครับ ถ้าเราแก้ไขปัญหาดี จิตสำนึก มันก็ต้องมีการแก้ไขที่ดีตามไปด้วย แก้ไขไม่ดีปัญหาก็ไม่จบถูกไหมครับ เหมือนกันครับ เหมือนเราเจอจานแตก เราจะเก็บไว้หรือเราจะทิ้ง คำตอบคือทิ้งถูกไหมครับ สมมติเราเจอพนักงานคนหนึ่งในบริษัทเรา ขาดลามาสายบ่อยงานก็ไม่ทำไอ้นู่นไอ้นี่ก็ไม่เอาทำงานเสียงานพังตลอดทะเลาะคนนู้นคนนี้เป็นประจำ จะเก็บไว้หรือทิ้งครับ เห็นไหมครับ จิตสำนึกเป็นเรื่องนี้ครับ สิ่งที่เราเจอปัญหาตอนหน้าเนี่ยเราตัดสินใจยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องจิตสำนึกคุณภาพก็เหมือนกัน จิตสำนึกคุณภาพก็เลยหมายถึงผู้ปฏิบัติงานเนี่ยใส่ใจต่อผลกระทบต่องานที่ทำอยู่ตลอดเวลาไหม ทำงานแล้วจะมีคุณภาพไหม ทำงานแล้วงานจะเสียไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ประกอบเรื่องจิตสำนึกคุณภาพนะครับ มันมีองค์ประกอบอยู่สี่ส่วนที่สำคัญ หนึ่ง ผู้บริหารระดับสูงครับ ต้องมีนโยบายเรื่องคุณภาพออกมาก่อน ส่งมาที่หัวหน้างานครับ หัวหน้างานรับนโยบายคุณภาพมานะครับ ไปควบคุมลูกน้องตัวเอง ให้ทำงานได้เกิดประสิทธิภาพและมีคุณภาพ โดยมีสภาพแวดล้อมการทำงานที่เหมาะสม แสง ควัน ฝุ่น ไฟ เป็นยังไงครับ รบกวนสมาธิเขาไหมนะครับ อาจารย์ถามว่าในสี่องค์ประกอบนี้เรื่องจิตสำนึกคุณภาพ องค์ประกอบไหนสำคัญสุดครับ ให้เวลาคิด สาม วินาที มีคำตอบในใจไหมครับ ในสี่องค์ประกอบนี้ส่วนสำคัญที่สุดคือ ผู้ปฏิบัติงานครับ ทำไมผู้ปฏิบัติงานมีความสำคัญเรื่องจิตสำนึกคุณภาพ งานทุกชิ้นก่อนส่งถึงมือลูกค้า ผ่านมือใครมากสุดครับ แน่นอนครับ ผ่านมือคนทำงาน เพราะฉะนั้นถ้าคนปฏิบัติงานเนี่ยเขาใส่ใจเรื่องคุณภาพ มือเขาเนี่ยนะครับ จะกลัวงานเสียงานมีปัญหาเขาจะระมัดระวังอยู่ตลอดเวลา จิตสำนึกคุณภาพเลยให้ความสำคัญกับคนที่อยู่หน้างานนะครับ คนที่ส่งงานกับลูกค้าโดยตรงนะครับ โดยที่คนปฏิบัติงานเนี่ยถ้ามีจิตสำนึกคุณภาพนะครับ เขาจะทำงานออกมาดีเช่นกัน เราจะเริ่มการสร้างจิตสำนึกคุณภาพได้ยังไงนะครับ ในการเรียนรู้ของคนเนี่ยแบ่งเป็นสองประเภทนะครับ คนเราจะเรียนรู้จากตัวอย่างที่ดีกับตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ ตัวอย่างที่ดีคืออะไรครับ เรามีต้นแบบหัวหน้างานที่เก่ง หัวหน้างานเป็นตัวอย่างที่ดีในการทำงานที่เหมาะสมนะครับ ส่วนตัวอย่างที่ไม่ดีเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถมาสร้างเรื่องจิตสำนึกคุณภาพได้ เช่น บริษัทเรานะครับ มีบอร์ดบอร์ดนึง เอารูปปัญหาของเสียมาติดบอร์ดนะครับ ให้พนักงานรู้เลยว่าเอ้ยถ้างานเสียลักษณะแบบนี้อย่าทำให้มันเกิด พนักงานเดินผ่านบอร์ดนี้ทุกวันทุกวันจนเกิดการซึมซาบเข้าไป เขาจะเข้าใจว่าเอองานแบบนี้อย่าให้มันเกิดนะ เป็นการกระตุ้นเตือนนะครับ หรือเวลางานมีปัญหานอกจากดูรูปภาพแล้ว หัวหน้างาน ดึงมือไปดูหน้างานจริงเลยครับ ไปดูหน้างานจริงเลย ลักษณะงานเสียงานมีปัญหาลักษณะเป็นยังไงนะครับ คนเรามองภาพเนี่ยมันจะเข้าใจระดับหนึ่ง แต่ถ้าไปดูงานจริงด้วยหน้างานด้วยเนี่ยความเข้าใจจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วเวลาที่งานมีปัญหาแต่ละเดือนนะครับ เราควรจะเอาปัญหาเรื่องคุณภาพเนี่ยมาแสดงให้เห็นนะครับ เป็นตัวเลขที่ชัดเจน หน่วยดีที่สุดก็คือถ้าเราแปลงเป็นหน่วยเงินได้เนี่ยมันก็จะดีมากนะครับ ดีกว่าหน่วยที่เป็นชิ้นเป็นอันเป็นเปอร์เซ็นต์ เพราะคนเราเนี่ยทำงานแลกเงินถูกไหมครับ ถ้าเราเห็นว่าเอ้ยเงินที่เสียไปกับของเสียกับคุณภาพที่เราเสียไปทุกวันทุกเดือนเนี่ยเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ ความตระหนักด้านคุณภาพก็อาจจะเพิ่มขึ้นได้นะครับ สุดท้าย ถ้างานมันดีขึ้นคุณภาพดีขึ้นนะครับควรมีการสร้างแรงจูงใจโดยการให้รางวัลนะครับ หรือให้คำชมนะครับ เป็นการสร้างแรงจูงใจอย่างหนึ่งทำให้พนักงานเนี่ยเกิดแรงกระตุ้นในการสร้างจิตสำนึกคุณภาพขึ้นมาได้นะครับ ทีนี้การสร้างจิตสำนึกคุณภาพเนี่ย คนเรานะครับเรียนรู้จากตัวอย่างที่ดีกับไม่ดีถูกไหมครับ แล้วมนุษย์เราเนี่ยมันมีเรื่องของประสาทสัมผัสทั้งห้าเข้ามาด้วย ประสาทสัมผัสที่ดีที่สุดของมนุษย์เนี่ยในการเรียนรู้คือการใช้สายตาครับ มันก็เลยเกิดเป็นหลักสูตรหนึ่งขึ้นมาคือการใช้ Visual Control นะครับ คนเราสายตาเนี่ยสามารถมองปุ๊บตีผลได้เลยนะครับ ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ ดูสัญลักษณ์รูปภาพ นอกจากนั้นระหว่างทำงานเนี่ยต้องสอนพนักงานไปด้วย มีเสียงผิดปกติไหม มีกลิ่นแปลกๆระหว่างทำงานไหมนะครับ ระหว่างทำงานเอ้ยมือสัมผัสไปจับดูเนี่ยนะครับ มันมีความร้อนความเย็น มันมีการเปลี่ยนแปลงเป็นรูปเป็นยังไงนะครับ เจออะไรผิดปกติให้ใช้ปากบอกนะครับ แจ้งเตือนย้ำเตือนกันนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับมันทำให้เรื่องจิตสำนึกคุณภาพเนี่ยเพิ่มขึ้นได้ เป็นหลักสูตรหนึ่งเป็นเทคนิคหนึ่งที่เราสามารถเพิ่มขึ้นมานะครับเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นรูปป้ายสัญลักษณ์ นะครับการตรวจสอบชิ้นงานต่างๆนะครับ การใช้สัญลักษณ์รูปภาพต่างๆ สามารถทำให้จิตสำนึกคุณภาพของพนักงานเกิดขึ้นได้มากขึ้นนะครับ เอาของเสียมาติดบอร์ด เอารูปงานปัญหามาให้พนักงานเห็นนะครับ เอาปัญหาในการทำงานมาคุยกันนะครับ มาประชุมร่วมกันนะครับ ทำให้เรื่องสำนึกคุณภาพเนี่ยเพิ่มขึ้นได้นะครับ ในบทนี้ อาจารย์ก็พูดถึงเรื่องของภาพรวมของเรื่องจิตสำนึกคุณภาพนะครับ เดี๋ยวในบทต่อไปเนี่ย เรามาดูซิว่าเรื่องคุณภาพเนี่ยมันมีหลักสูตรอะไรอีกที่สามารถต่อยอดได้นะครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องของการทำกิจกรรมกลุ่มคุณภาพ คิว ซี ซี นะครับ ซึ่งเป็นการรวมกลุ่มพนักงานแล้วนะครับทำให้พนักงานมีส่วนร่วมไปกับองค์กรในการทำงานให้เกิดคุณภาพ